โอ้ยมันอ้อยมันอิ่ง มันเพลินอยู่ในนั้นเฉพาะไม่ได้เกี่ยวกับอะไรล่ะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพลิน มันอ้อยมันอิ่งมันอัศจรรย์ ดูสิ นั่นน่ะตัววัฏจาวัฏจักรแท้ขนาดนั้นน่ะ ไปถึงนั้นแล้วถึงรู้ตัวของมันแท้โอ้โหมันขนาดนี้เพราะงั้น มันแสดงไปโน้นมันถึงหลงเพียงหยาบหยาของมันอันนั้น มันส่งสมุนลงไปไหนหลอกไหนติดหมดติดหมด สัตว์โลกติดหมดติดหมด เข้ามาถึงตัวของมันมันฉลาดยิ่งกว่าใคร มันละเอียดละออยิ่งกว่าอะไร นั่นความสง่าผ่าเผยความสะอาด เหมือนกับว่าโอ้ยไม่มีอะไรสู้เลยความ องอาจกล้าหาญ เด่น ร่างกายไม่มีเลย เพราะอำนาจของอวิชชานี่มันส่องแสงสว่างออกหมดเลยนู่นน่ะ ว่าไง นั่นน่ะนั่นแหละจอมกษัตริย์วัฏจักรแท้จอมวัฏจักรแท้ที่ครองหัวใจ มันสว่างหมดร่างกายนี่ ไม่มี มองดูก็เป็นร่างเฉยๆสักแต่ว่าร่างเป็นเงาเงา มีแต่ความสว่างนี่มัน ไปเล่นอยู่เปลือกอยู่กับที่ของมันก็ โน่นเวลามันพังทลายลงไปจากจิตโน่น มันถึงได้เห็นนะที่นี่กลับตรงข้ามนะนี่นะ ไอ้ที่ว่าอัศจรรย์ เหมือนกับว่าเหนือโลกเหนือสงสารนี่กลายเป็นเหมือนกองขี้ควายไปแล้วที่นี่ แล้วตื่นแล้วที่นี่โอ้โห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 เลย อ๋อขนาดนี้เธอเหรอขนาดนี้เธอเหรอ คือธรรมชาติที่มันถูกครอบมันยัง เก่งกว่านี้อีกเท่าไหร่ความพิเศษนั่นน่ะเนาะ ท่านถึงว่า ทำอัศจรรย์ นั่นแหละคืออัศจรรย์รู้จะอัศจรรย์เพราะอันนั้นไม่ใช่อัศจรรย์เพราะอวิชชานะอัศจรรย์เพราะอันนั้นเพราะอวิชชาขาดสะบั้นลงไปแล้ว อันนั้นถึงได้แสดงตัวออกมาเต็มที่ เนี่ยที่พระองค์พระพระทัย ที่แรกทั้งที่ หนึ่งมุ่งความตรัสรู้สองเพื่อความเป็นศาสดาสอนโลก ให้พอมาถึงจุดจริงๆนี้แล้วทรงท้อพระทัยแล้ว โอ้โหลงขนาดนี้ใครจะไปรู้ได้เห็นได้นี่ มันสุดวิสัยของโลกที่จะรู้ได้เห็นได้แล้วถึงขนาดนี้แล้วเลยท้อพระทัยความขวายน้อย ในขั้นเริ่มแรก ที่ยังไม่ได้วิจารณ์ออกไปนะ ปัจจุบันที่ไปเจอที่แรกอะ ถึงท้อพระทัย โอ้โหลงขนาดนี้แล้วจะไปสอนใครถ้าพูดภาษาเราก็เขาจะหาว่าบ้าก็จะว่ากันพูดอย่างนั้น เพราะว่าที่ไหนก็จะว่าบ้ากันทั้งโลก ความมันขวายน้อย ทีนี้มันก็ไม่นานที่นี่ มันก็จับเอาตัวนั้นแหละอ้าวถ้าว่ามันถูกวิสัยของโลกที่จะรู้ได้แล้วเราเป็นอะไรนะ เราวิเศษวิโสกว่าโลกอะไรเราถึงมารู้ได้เรารู้ได้เพราะเหตุไรเนี่ย รู้ได้เพราะข้อปฏิบัติเนี่ยก็เมื่อมีข้อปฏิบัติสอนข้อปฏิบัติเขาทำไมเขาจะไม่รู้ไม่ได้เนี่ย ก็คือปฏิบัติที่วิธีการอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นเอาละที่นี่มีแก่พระทัยอ่ะ เป็นพระเมตตา มา ออกนั่งกับพรหมาจโลกา พอไปสอน เป็นเจ้าทีทั้งห้าได้เป็นสติปัญญา เอาละที่นี่นาน พระองค์พระพยานนี่นะทรงอย่างทราบกำหนดปบาปเบวิโลการนัง เรียนญาณดูสัตวโลกด้วยพยานอันกระจ่างแจ้งใครมีปณิสัย ใจที่จะควรได้ตรัสรู้ธรรม ประเภทอัศจรรย์นี้ก่อนใคร เรื่องก็เห็นดาวบททั้งสองที่เคยเป็นครูท่านแต่ก่อน ก็ทราบพร้อมโอ้เสียดายเลย ตายซะเมื่อตอนเย็นวานนี้ พิจารณาอีกเป็นตะวัคคีแน่ปุ๊บไปเลยเสด็จไปเลยนะ เราแสดงถึง เวพุทธมีอันตาใบเจนะเสวิตบา ถ้าอัญญาโคญญากะ ขึ้นแล้ว รู้ด้วยธรรม ยังจิสัพพตังนิโรธมัง ยังจิสมุทัยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมังทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วต้องดับ ชัดถึงจิต ปัญญาเนี่ยได้รู้ความจริงขึ้นมาในขั้นเริ่มแรกของธรรมเป็นความจริงของธรรมคือโสดา พระองค์ก็ทรงเปล่งอุทานขึ้นอัญญาธิปตโบคนนันอยู่อัญญาธิปตโบคนนันอยู่ปัญญาที่ได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอ จากนั้นก็แสดงอนัตตลกนสูตร รูปังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนิจจาเวทนาอนัตตาสัญญาอนิจจาสัญญาอนัตตา สังขาราอนิจจาสังขาราอนัตตา วิญญาณังอนิจจังวิญญาณังทุกขังวิญญาณังอนัตตาว่าลงไป อย่ายุ่งสิ่งนี้อย่ายุ่งอย่ายุ่งนั่นพูดง่ายๆภาษาเรา ภาคปฏิบัติอย่ายุ่งปล่อย ไว้ทำไมมันติดพันทำไมปลิงเนี่ย มันดูดเลือดดูดเนื้ออยู่นี่เห็นไหมปลิงทั้งหมดแล้วเนี่ยพูดง่ายๆว่างั้นนะ ดึงออกดึงออกดึงออก แต่ว่าทางภาคปฏิบัติทำไมมันมีอยู่นะ ในจิตเนี่ย เราก็ปฏิบัติมาตามปฏิบัติเรา ท่านเทศอันนี้ ใจรักโอ้ท่านเทศอนัตตาอนัตตลกนสูตรนี้สำหรับจิตอันนี้ ถ้าพูดอย่างหนึ่งว่า หนึ่ง ถ้าท่านเทศให้ ผู้เก่าๆฟังก็เทศให้พระ เบญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยใหม่ๆทั้งนั้นท่านทำไมท่านเทศเพียงเท่านี้เนี่ย มันจึงทำให้พิจารณาถึงเรื่องผู้ รจนาหนังสือ ว่าเป็นคนเช่นไรอีกทีหนึ่ง โน่นตอนไปรับกันได้จริงๆอริสปริยายสูตรนู่นหาที่ค้านไม่ได้เลย ทางภาคปฏิบัติ รูปสปิ้งปีนิบิดติ นี่สรุปเลยนะ วิญญาเนปินิบิดติ วิญญาสัมผัสเสปินิบิดติ ยำไปดัง อย่าง ลืมไปแหละ ถ้าเรามาจนมาว่านี่ก็ลืมถ้าสวดเป็นสวดไม่ลืมนะเนี่ยของสวดได้นี่ คือ เบื่อรูปเบื่อหน่ายในสิ่งนี่สิ่งที่สัมผัสกับรูปเบื่อหน่ายในเวทนาความรับทราบในรูป แล้วก็เบื่อหน่ายไปเรื่อยๆสุดท้ายมนัสมิงปินิบิตินั่นตอนจะเอาจริงๆนะ เบื่อหน่ายในจิตคุณโน่นฟังที่นั่นน่ะอวิชชาตรงนั้น ไปถือได้หรือตรงนั้นนั่น มนัสมิงปินิบิติ ธัมเมสุปินิบิติ อารมณ์ที่เกิดขึ้นจากจิตก็เบื่อหน่าย หมายว่าเห็นโทษเห็นโทษเห็นโทษพูดง่ายพูดง่ายว่างั้นแหละ และอาการที่เกิดขึ้นจากนั้นทั้งหมดเห็นโทษหมด ธรรมมิงปินิบิติ ธัมเมสุปินิบิติ ธัมเมสุปินิบิติธัมเมวิญญาณปินิบิติธัมเมสัมผัสเสปินิบิติ นี่มันดังอะไร ลืมไปแล้ว แล้วก็ตัดมิงปินิบิตินั่นสรุปความเลยว่าเบื่อหน่ายทั้งหมดบรรดาที่อยู่ในจิตนี้ ที่มาเกี่ยวข้องกับจิตนี้เบื่อหน่ายทั้งหมดคือหมายความว่าเห็นโทษทั้งหมด นิบิดังวิราชติ วิรากายมุตติเมื่อเบื่อหน่ายทั้งหมดแล้วก็ วิราชติ จิตก็ย่อมหลุดพ้น วิรากาวิมุตตินั่น เมื่อ ได้เห็นโทษทั้งหมดแล้วก็ เบื่อหน่ายคำว่า กำหนัดนี้ไม่ได้หมายถึงว่ากำหนัดยินดีแบบหยาบๆนะหมายถึงความยินดีละเอียดตามธรรมขั้นนั้นท่านไม่มีชื่อที่จะให้เรียกท่านก็เลยเรียกว่ากำหนัดเฉยๆ เบื่อยินดี ความจริงมันทำนั้นทำละเอียด แต่หาคำที่จะพูดให้ละเอียดเหมือนนั้นมันไม่มี ก็มีมุตติมุตมีติญาณังโหติ พอเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดีจะหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจิตก็หลุดพ้นมุตติมุตมีติญาณังโหติเมื่อญาณเมื่อความรู้แจ้งหลุดพ้นว่าหลุดพ้นแล้วเมื่อความหลุดพ้นแล้วญาณความรู้แจ้งชัดว่าจิตหลุดพ้นแล้วก็ย่อมปรากฏขึ้นพร้อมๆกันงาม ตรงนั้นหาที่ค้านไม่ได้ตั้งแต่เรื่อยไปตั้งแต่นี่แหละ แต่ อนัตตลกนสูตรนี่ท่านพูดเพียงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เบื่อหน่าย ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เนี่ย เพียงเบื่อหน่ายเท่านี้ละคลายกำหนัดคลายกำหนัดแล้วจิตเราหลุดพ้นไปได้ไงอวิชชาอยู่ในนั้นนั่นน่ะ เวลาภาคปฏิบัติมันไปแยกกันตรงนั้น ต้องเข้าไปนั่นอีก เราเลยทำให้คิดแต่ไม่อยากคิดมากเรามันหนูตัวนึงเท่าหนูตัวนึงนี่ แต่เวลาการพิจารณามันไม่อยู่เพียงแค่นั้นนะสิมันไม่อยู่เพียงขันธ์ห้าเท่านี้นี่นะ มันไม่ให้อยู่จะอยู่ได้ยังไงพอพิจารณาขันธ์ห้ามันหมดแล้วมันรวมตัวเข้าไปอยู่ที่นั่นโท มันทนโทอยู่เนี่ย เหมือนภูเขาทั้งลูกมันกองอยู่ในจิตนั่น มันจะไม่พิจารณาจะไม่ดูได้ยังไงนั่นน่ะ เวลาขันธ์ห้ามันขาดจากกันหมดแล้วตัดมันเป็นเกาะอันเดียวอยู่เท่านั้นน่ะตอนนั้นตัดสะพานขาดกันหมดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขาดกันหมดด้วยการปฏิบัติรู้ได้ชัดๆอย่างนั้น ที่มันก็เป็นเกาะอยู่นั่นน่ะ แล้วไม่ทำลายเกาะนั่นมันก็เป็นเกาะอยู่นั่นที่ในทะเล มันจะเรียกว่าทะเลราบก็ได้ยังไง เกาะนั่นก็คือเกาะอวิชชามันเกาะจิตอยู่นั่นน่ะ หุ้มจิตอยู่นั่นพอฟาดตรงนั้นขาดสะบั้นออกไปแล้วมันก็ แตกกระจายราบหมดเลยนั่นมันเห็นชัดๆอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงบอกหาว่าจะค้านมันก็ค้านได้จริงๆนะเนี่ย ที่เราพิจารณาเรื่องขันธ์ห้านั้นเอาพ้นแล้วใครว่าพิจารณาเรื่องขันธ์ห้าเสร็จแล้ว พ้นเราไม่ได้เชื่อเลยว่างั้น ก็เหมือนกับต้นไม้ตัดแต่กิ่งแต่ก้านเข้ามาตัดเข้ามา ตัดเพียงหัวตอไม่เฉยรากแก้วไม่ได้ถอนพรวดขึ้นมามันก็งอกขึ้นมาได้อีก ถอนพรวดขึ้นมาถ้าให้หมดแล้วกิ่งก้านสาขาไม่ต้องไปยุ่งกับมันแหละมันตายไปกันหมดนั่นแหละแน่ ถ้าปฏิบัติเนี่ยมันต้องชัดหน่อย ดุนเดาเกาหมัดไปเฉยมัน ธรรมะเจ้าของจริงแท้ๆเนี่ยทำไมมาปฏิบัติมันได้แต่ความเหลวๆไหลๆที่มันโมโหน่ะกับพระนะ สอนแทบล้มแทบตาย ปฏิบัติมันเร็วๆไหลๆมันเรื่อง กิเลสเหยียบย่ำทำลายอยู่ในทางจงกรมอยู่ในที่สมาธิภาวนามีแต่กิเลสทำงาน เราว่าเราทำงานเดินจงกรมจัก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 หยิบไม่รู้ไปไหน มีแต่กิเลสทำงานอยู่ในวงความเพียร มาเรามาทวงเอาค่าเอาคุณมาทวงเอา คะแนนมาตำหนิติธรรมเป็นเรื่องของกิเลสพาให้เป็นอีกแหละเหยียบเข้าไปอีกสองชั้นสามชั้นเนี่ย มีเรื่องอะไร พูดเหมือนบ้าพูดว่าไง ถ้าพูดกันเองพูดอย่างนี้แหละท่านอาจารย์หมอ มันถึงใจวะ นั่งภาวนายังไม่ถึง5 วินาทีไปแล้วกิเลสลากไปแล้วไม่ทราบไปไหนกี่ทวีปแล้ว จนกินจนอิ่มกลับมา พอมารู้ตัวที่ไหนได้ มันกินจนอิ่มแล้วเอาตับไปหมดปอดไปหมดแล้วไม่มีเหลือคนทั้งคนไม่มีเหลือตับเหลือปอดเหลือแต่ร่าง โน่นเวลาจะรู้เรื่องของมันให้สติปัญญาทันเข้าไปทันเข้าไปถึงรู้คนมัน โหมันแหลมคมขนาดไหนกิเลส ยักษ์มันตรงไหนมีแต่เรื่องของกิเลส เป็นลูกเป็นหลานเป็น เหลนเป็นปู่ย่าตายายมันไม่แต่ตัวลวดลายทั้งนั้น ที่จะแชมเปี้ยนทั้งนั้นไม่ใช่ธรรมดารวดเร็วขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสติปัญญาถ้าไม่ฝึกจริงไม่ทันนาบอกชัดๆอย่างนี้ ตายก็มันตายที่ การฝึกหัดการดัดแปลงเจ้าของการทรมานกิเลสของเจ้าของ เพื่อมัน ขาดสะบั้นไปจากใจจะมากลัวทุกข์อยู่ทำไม แต่ตายกับผู้เดียวตายก่อนแล้วนั่นเพียงขั้นสลบเท่านั้น ไม่เห็นตายวะ แต่ตายสาวกท่านก็ตายไปแล้วตั้งแต่กิเลสยังไม่ตายท่านตายไปซะก่อนนะถ้ากิเลสมันเหนือธรรมได้จริงๆนะ แต่กิเลสมันไม่เหนือธรรมที่กิเลสจึงต้องตายท่านยังได้ นี่ พระองค์ก็ฝ่าเท้าแตกเดินจงกรมพระโสนะว่าไงในตำรามี พระองค์จักษุแตก พระจักขุบาล สุดท้ายกิเลสก็แตกท่านไม่ตายยังจักษุบอดเท่านั้นน่ะบอดช่างมันเถอะตาเนื้อนี่ ขอให้ตาใจเนี่ยสว่างจ้าฆ่ากิเลสที่หายพอ นาภาพเทศเป็นคนนิสัย โกโลโกโสเทศไม่ค่อยสุภาพเจริญพรต้องขอไปนะเทศมันผาดโผน เป็นตามนิสัย อันนี้จะว่ามันเป็นตามนิสัยก็ถูกเป็นไปตามเพราะว่าวิธีการฆ่ากิเลสเราเคยทำมายังไงมันก็ไม่พ้นที่จะนำนั้นออกมาพูดจนได้แหละ เราฆ่ากิเลสเราฆ่าวิธีไหนฆ่าวิธีผาดโผนก็ต้องเอาวิธีผาดโผนมาพูดในหมู่เพื่อนฟัง กิเลสแบบนี้ต้องใช้แบบนี้กิเลสแบบนี้ต้องใช้แบบนี้ต้องใช้แบบนี้อย่างนั้น ไม่งั้นไม่ทัน เพราะไม่มีกิเลสตัวใดที่สุภาพในหัวใจคนมา พอที่จะไปค่อยลูบๆคลำๆกิเลสก็ตายไปตายไปลูบคลำไปมันตายไปลูบคลำไปไปมันตายมา โอ้มันก็เรียกพูดหมดนะกิเลสชิบหายหมดเลย จนหาที่เผาศพกิเลสไม่ได้เต็มแผ่นดินเต็มโลกธาตุ เพราะใครลูบไปที่ไหนกิเลสก็ตายคลำไปไหนกิเลสก็ตายอันนี้ไม่ได้ตายเพราะลูบเพราะคลำตายเพราะเอาชีวิตเขาแลก ผึ่งปังผึ่งผึ่งเลย บางครั้งถึงกับว่าชีวิตนี่จะไม่มีเหลือเลย มันเคยสละมาไม่รู้กี่ครั้ง เอาตายเอาตายตายว่างั้นเลย จิตมันอาจหารด้วยนะ เอาตายเถอะว่างั้นเลยเกิดมันชาตินี้ยังไม่เคยตาย เอากิเลสไม่ตายให้เอาตายเราไม่ตายให้รู้นะ กำลังของจิตเมื่อมันเต็มที่แล้วมันเหมือนกับ เอาหัวฟาดภูเขานี่เหมือนกับภูเขาจะแตกไปทั้งลูกทั้งที่หัวเราแหลกนั่นแหละ แต่นี่หมายถึงว่าความเด็ดของจิต เอาละเห็นไหม